แหล่งข่าวจากพปชรนะคะ บอกว่าดูจากสถานการณ์ของ แปด พรรคร่วมตั้งรัฐบาลตอนนี้ทำให้ยิ่งมีความมั่นใจแล้วว่าสุดท้ายตำแหน่งนายกคนที่
อืม ครับ
สามสิบ จะเป็นของประวิตรหัวหน้า
เหรอ
อืม
พรรคพลังประชารัฐ โดยสูตรรัฐบาลประวิตรที่มีความเป็นไปได้ก็คือ
ฮะ
ดึงพรรคเพื่อไทยมาร่วมรัฐบาลด้วย
คือ เฮ้ย
และน่าจะเป็นสูตรรัฐบาล หก พรรค
หกพรรคพรรคอะไรบ้างฮะ
อืม พรรคไหนบ้างฮะ
พรรคเพื่อไทย
ครับ
ภูมิใจไทย
โอ้โห
พลังประชารัฐ
โอ้โห
ประชาธิปัตย์
ครับ
ชาติไทยพัฒนา
<laughs>
และชาติพัฒนากล้ารวม
โอ้
สองร้อยแปดสิบเก้า เสียงส่วนฝ่ายค้านพรรคหลักก็จะเป็นพรรคก้าวไกลและพรรครวมไทยสร้างชาติ
เออว่ะ เออ เอ้าจริงไหมเนี่ย
เนื่องจากพรรคเพื่อไทย
พี่แดกพี่แดกไปไปร่วมฝ่ายค้านกับก้าวไกลเหรอ
เพราะ
โอ้โห
โคตรปลอมเลย
โอ้โห
เพราะอะไรเนื่องจากพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วมงานกับรัฐบาลกับประยุทธ์
อ๋อครับผม
ผู้ทำรัฐประหาร ส่วนประวิตรถือว่าไม่ได้เป็นคนทำรัฐประหารโดยตรง
อ๋อ อ๋อถือว่าไม่ได้เป็นคนทำรัฐประหารโดยตรงครับเอางี้ดีกว่าผมว่าเราเราน่าจะสรุปได้ว่าอันนี้แม่งฟังดู
ถือว่า
แม่งปลอมฮะ
มันปลอม
แม่งปลอมฮะ
fake fake news กว่าอันแรกอีก
มันเออมันฟังมันฟังปลอมแต่ว่าต้องต้องให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่ามันมีอะไรแบบนี้ออกมานะทางอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรตินะครับก็เคยทวีตแสดงความเห็นไว้นะครับว่าพรรคพลังประชารัฐได้ปาร์ตี้ลิสต์ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบห้าเสียงเท่ากับ
ครับ
หนึ่งจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสสเพียงสี่สิบคนหากสมมุติพลเอกประวิตรได้เป็นนายกจริงก็จะเป็นนายกที่ต้องถูกบันทึกว่ามีคะแนนเสียงสนับสนุนจากประชาชน
อืม
อืม
น้อยที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ไทยเลยนะครับ
เออ
แต่ชอบแบบพรรคพรรคก้าวไกลกับรวมไทยสร้างชาติจะจับมือกัน
นะฮะ ก็พี่แดกไงพี่แดกอ่ะ
พี่แดก
คุณจวน
เออฝ่ายค้านอยู่ในสภาเนี่ย
อืม
คุณจวน
โอ้โหแล้วเขาโคกันอ่ะอาจจะเป็นดาวสภาคู่หูสภาคู่ใหม่หรือเปล่า
โอ้ว้าว พิธากับคุณจวนเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเออครับผมนะฮะ
พิธากับแดกกันเหรอ
กับเออพิธากับกับพี่แดกเออครับผม
อืม กับพี่แดกคุณจวน
คู่หูคนใหม่เหรอ
พิธาล่า
เป็นคู่จิ้นคู่
พิธาล่า
เออครับผมกับ
ใหม่
กับธนากาล่า
กับแดกกี้ครับผม
ทำไมชื่อเขาไม่ดีขึ้นบ้างวะ พิธาล่ากับแดกกี้มึงเอียงเลยอ่ะ อันนี้มึงเอียงจริงๆ